นะน้องนัท
ครับ
ลีอา ลีอา
จาก VR
VR นะครับ วันนี้
ราดหน้า
ราดหน้าจาก VR นะครับ วันนี้
ราดหน้า
ยูทูปเบอร์ VR นะครับนะมาแจกนะครับ
ดูใกล้ๆกันเลย
นี่นะครับราดหน้านะครับ
เดี๋ยวก่อน
บ่มาเบิ่งซื่อ
ลีอาบริษัทลีอา
บริษัท VR นะครับ
ลีอา
สนับสนุนราดหน้านะครับผม
มาเบิ่งซื่อๆราดหน้าทะเลนะคะ
อันนี้ก็ขอให้ บริษัท VR นะครับ
วันนี้
มีความสุขมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ
คนให้ก็อิ่มบุญคนรับก็อิ่มท้องนะคะตอนนี้
ดูให้ดีก่อนนะครับ
เลยค่ะดูสิราดหน้าทะเลนะคะ
ปักหมดเลยเนี่ยสี
โอ้โห ขอบพระคุณนะคะ
วันนี้อร่อยแน่นะ
ที่มีน้ำใจเลี้ยงทุกๆคนวันนี้นะคะ
ครับ
ใครจะถ่ายรูป
FC พี่นัทนะคะ
ไม่ใช่ FC พี่นัทบริษัทลีอา
บริษัท VR
บริษัทดีอาค่ะ
ขายของขายของลีอา
ขายของ
บริษัทลีอา
ลี
ขายของนะคะตอนนี้ โอ้โห น่าทานมากเลยนะคะ
ครับนี้ก็มาดูนะครับโอ้น่าอร่อยเลยนะครับ
ครับ
หอมกลุ่นเลยนะครับหอมกลุ่นเลยนะครับ
ลุงพลได้เลยนะคะลุงพลกับคุณรัช
นี่เครื่องปรุง
ไปละเขาจะไปละ
บางนู้นด้วย
เขาจะไปละ
กินก่อนกินก่อนแล้วค่อยไปลุง
ครับนะก็กินก่อนนะครับ เหมือนกับกินข้าวเลยนะครับ กินแล้วก็อิ่มเลยนะครับ
แป๊บนึงแป๊บ
อันนี้ก็ขอให้บริษัท VR นะครับ มีความสุขเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ ต้องลุงหว่าง
เออรีบกินรีบไป
ชัยครับ
นี่ก็ที่เป็นอาหารกลางวันนะครับ
เดี๋ยวตักให้พี่อ้อใจ
ราดหน้า
พี่อ้อได้แล้ว ตอนนี้เหลือพี่วรชัย
ราดหน้านะครับ
ตักให้พี่ใจเย็นๆกันได้ไหมเพราะว่า
ไปเลยดำมาไปใส่
เพราะมันเป็นถ้วย
จะไปยัง
ยังคุณต้องกินก่อนเอานี่ให้ลุงก่อนไปว่างอ่ะ เนี่ย
ตบจูบเลยมาดามบอกตบจูบเลยนะครับ
ครับนี้ก็
ถ้าผู้สาวนี่ตบจูบนะเจ้าระวังไว้นะ
แป๊บนึงนะครับ ใจเย็นๆกันก่อนนะครับ
นี่ครับ
ใจร้อนนะครับ
บริษัท VR นะครับทำราดหน้าแจกนะครับ
ราดหน้า
นี่นะครับ
ใจเย็นมาปรุงมาแม่
ราดหน้ามาปรุงกันมาปรุงกัน
ครับผมนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ก็ไม่ต้อง
ผม
นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่
ก็ขอ
ของพี่เอ็ม เอ็มแล้วก็ของใครเด้อ
ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รักกัน